ในช่วงที่บอลไทยกำลังหมดศรัทธาพี่น้องต้องดูเสื้อตัวนี้ไว้นะครับเราต่อให้จะ ไม่ชอบการบริหารแค่ไหน นักกีฬาเองทำตามหน้าที่ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเสื้อเลสเตอร์ Black Pink นะฮะคือเราเห็นนะฮะว่าความเป็น pink ก็คือความรักฉะนั้นอันนี้ก็คือ Be Pink Online หมายความว่าในโลกออนไลน์เราจะไม่ชอบการบริหารแต่เราก็ต้องมอบความรักให้กับนักฟุตบอลเพราะสุดท้ายแล้วเขาต้องทำตามคำสั่งแล้วมันมีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับพี่น้องฮะ ประเทศไทยซึ่งหลายคนกำลังบอกว่าผลงานตอนนี้มันตายทั้งเป็นจริงๆแล้ว BraziL กับไทย เนย์มาร์กับเมสซี่เจชนามีอะไรที่คล้ายกันดูแล้วอยู่จะบอกโอ้โหอีกหลายปีเลยนะเนี่ยถ้าเราจะฝืนแต่ ถ้าคุณรู้ปัญหาวันนี้แล้วรีบซ่อมอะไรๆก็เป็นไปได้ ขาลงกว่านี้ก็ใต้ดินและ เนย์มาร์ นักเตะที่ค่าตัวสูงที่สุดในโลกฮะ เพิ่งย้ายจากปารีสในฝรั่งเศสไปซาอุและก็ล่าสุดในวัยเพียง31เจ็บอีกแล้วครับ ซึ่งเจ็บครั้งนี้ 8-12 เดือนครับ เรื่องนี้กระทบถึงทีมชาติ BraziL เต็มๆเพราะว่าผลงานทีมชาติ8นัดล่าสุดนี่ชนะแค่3เสมอ1แพ้ถึง4ทีมที่เคยได้ชื่อว่าเก่งที่สุดคว้าแชมป์บอลโลกมากที่สุด5สมัยแต่บอลโลก5ครั้งหลังสุดหรือว่า21ปีที่ผ่านไป อย่าว่าแต่แชมป์อย่าว่าแต่เข้าชิงครับบอลโลก5ครั้งสุดท้าย BraziL เข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้เพียงแค่ครั้งเดียว และครั้งนั้นแหละครับคือการเจ็บแต่ไม่จำไปย้อนหลังไปบอลโลก 2014 ซึ่งจริงๆ BraziL เนี่ยต้องหาตัวแทนเนย์มาร์ตั้งแต่9ปีก่อนแล้วฮะเพราะบอลโลก 2014 เนี่ยชาวบราซิเลียนคาดหวังมากเพราะว่าเป็นเจ้าภาพรอแชมป์มา 12 ปีแต่เนย์มาร์ดันมาเจ็บในนัดเจอโคลัมเบียทั้งประเทศร้องไห้ฮะแต่ร้องหนักกว่าก็คือในรอบรองโดนเยอรมนียำคาบ้านไป7-1ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นแล้วก็ในรอบชิงที่3ก็แพ้ฮอลแลนด์ไปอีก0-3 2 นัดโดนสอยไป10ลูกบอลโลก 2014 เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าถ้าเกิด BraziL ไม่มีเน ฟอร์มนั้นออกทะเล คุณต้องมีตัวแทนเนย์มาร์ซึ่ง 9 ปีผ่านไปอย่างไวครับ และทีมชาติก็ยังพึ่งเนอยู่ฮะซึ่งมีตัวเลขน่าสนใจมากนะครับก่อนเนจะเจ็บหนักครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเนย์มาร์เจ็บถึง 37 ครั้ง ลงสนามไม่ได้ 864 วันหรือว่าเกือบ 2 ปีครึ่ง พลาดการลงสนามเกือบ 200 นัดอ่ะพูดภาษาชาวบ้านก็คือ 10 ปีเนี่ยเล่นได้ประมาณแค่ 5 ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวเลขไม่เคยหลอกใครดูฮะเนย์มาร์เนี่ยลงเล่นให้กับสโมสรไป 323 นัด เล่นให้ทีมชาติ 82 นัด รวมเป็น 405 นัดนะครับซึ่งจะเทียบกับกองหน้า ในระดับใกล้เคียงแล้วครับ เอาง่ายๆครับเนย์มาร์เนี่ยเล่นน้อยกว่าโมซาลาห์ถึง 97 นัดเลื่อนขึ้นมาโรนัลโดเนี่ยอายุมากกว่าเนย์มาร์7 ปีแต่กลับเล่นมากกว่าเนถึง 110 นัดส่วนซนฮึงมินนี่ลงเล่นมากกว่าโดอีกนะครับที่ 519 นัดเมื่อรวมสโมแอนทีมชาติแล้วที่น่าสนใจครับ อันดับ 1 เมสซี่ เมสซี่นี่ 537 นัดครับพี่น้องเป็นคนที่ลงเล่นให้กับสโมแล้วก็ทีมชาติมากที่สุด พี่น้องคิดดูวัดกับนักเตะไทยเนี่ยธีรศิลป์แดงดายังเล่นในลีกมากกว่าเนย์มาร์2นัดอ่ะ พี่น้องครับผ่านมาแล้ว 21 ปีบราซิลยังไม่ได้แชมป์โลกและ ChampJudPai เชื่อว่า 2026 นี้ไม่น่าจะได้ฮะ 2030 ต้องรอดูกันอีกทีเท่ากับว่าเก่งขนาดบราซิลอาจต้องรออย่างน้อยอีกเกือบ 30 ปีครับพี่น้องฮะ คราวนี้ก็ต้องย้อนมามองตัวเราเองหัวใจนักเตะไทยหลังยันหน้าก็ยังหน้าเดิมๆฮะอุ้มธีราเจชนามุ้ยธีรา situation เราไม่ต่างกับบราซิลเลยครับต่างกันแค่เขา เป็นแชมป์บอลโลก 5 ครั้งส่วนเรายังไม่เคยได้ไปสักครั้ง ซึ่งเลบรอนเจมส์ซึ่งเป็นนักบาสที่ดังที่สุดเขาออกมาซัดเลยครับว่านักการเมืองหลายคนใช้ความมีอิทธิพล ไปล่วง ไปจิ้ม ผู้หญิง
ChampJudPai ChampJudPai จัดไป ChampJudPai